안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของสาวๆ BABYMONSTER กันนะครับ เพราะว่าดูเหมือนในตอนนี้เนี่ยห่างหายจากการเดบิวต์ไปเลย ไม่มีสัญญาณใด ๆ เลยในตอนนี้นะครับทำให้เกิดความคาดหวังจากแฟนคลับ แล้วก็ชาวเน็ตที่ติดตามเนี่ยการเดบิวต์ของ BABYMONSTER เนี่ยเพิ่มมากขึ้นจากเดิมนะครับ และเป็นความคาดหวังว่าเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่จาก YG Entertainment อย่าง BABYMONSTER เนี่ยจะมาสานต่อความปังของรุ่นพี่ จะเดบิวต์มาในเดือนนี้แน่นอน หวังในหวังแล้วก็คาดหวังไว้สูงกว่าเดิม ต่อให้จะยังไม่มีอะไรเนี่ยที่ทำให้เห็นเลยนะครับว่าจะมาจริงๆหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไง แต่ว่าด้วยความคาดหวังนี่แหละ มันกลับเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม อยากให้เป็นเดือนนี้จริงๆ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย BABYMONSTER เขาก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆ มากมายนะครับที่ปล่อยออกมาให้เราเนี่ยได้รับชมกันทั้งรายการทั้งเพลงด้วยแล้วก็การประเมินด้วยนะครับยิงยาวมาตั้งแต่ช่วงต้นปีกันเลยทีเดียว แต่ว่าพอเข้าสู่การประกาศ line up ปุ๊บนะครับ ทุกอย่างเนี่ยก็เริ่มชะลอลงช้าลงจนมาถึงในตอนนี้ที่คอนเทนต์ใหม่ๆของ BABYMONSTER นั้นเนี่ยแทบจะไม่มีให้เราเนี่ยได้ดูกันเลย เรียกได้ว่าด้อมคือค่อนข้างจะเงียบไปเลยทีเดียวนะครับ มีเพียงแค่การเฝ้ารอของแฟนๆอย่างมีความหวังแล้วก็รออยู่กันอย่างเงียบๆหวังว่าสักคืนหนึ่งในช่วงสี่ทุ่มนะครับจะมีอะไรออกมาให้ทุกคนเนี่ยได้ตื่นเต้นกัน และในตอนนี้เนี่ยชาวเน็ตเกาหลีรวมไปถึงแฟนคลับเกาหลีเขาก็คาดหวังเพิ่มมากกว่าเดิมด้วยนะครับว่า YG นั้นเนี่ยจะไม่ผิดคำสัญญาจะมาในเดือนกันยาก็ต้องเป็นกันยาแน่ๆ ตอนนี้ก็คือมีการตั้งกระทู้ขึ้นมาในเว็บบอร์ดของทางเกาหลีแล้วนะครับ พูดถึงความไม่แน่ใจเกี่ยวกับการเดบิวต์ของ BABYMONSTER ในเดือนกันยายน แต่คาดหวังไว้และเชื่อได้สูงมากว่ายังไงจะต้องเป็นเดือนนี้แน่ๆ ซึ่งก็มีชาวเน็ตและแฟนคลับคนอื่นเนี่ยเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยนะครับ คอมเมนต์จากชาวเนติเซนนะครับก็ได้พูดเอาไว้ว่าฉันตื่นเต้นมากๆเลยกับการเดบิวต์ของ BABYMONSTER แต่ว่าจะมาเมื่อไหร่กันแน่ และก็ยังมีที่บอกว่าวงนี้รวบรวม member ที่มีความสามารถไว้มากมาย ตื่นเต้นจริงๆกับการเดบิวต์ของพวกเธอทั้งเจ็ดคน และก็ยังมีนะครับที่บอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่า member ของวงนี้เนี่ยจะมีเกาหลีเพียงแค่ สาม คนเท่านั้นคำพูดนี้กับ BABYMONSTER เนี่ยยังอยู่นะครับทุกคนและน่าจะอยู่แบบนี้ไปอีกยาวๆเลยกับคำพูดที่ว่าวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มี member ต่างชาติมากกว่าเกาหลี หลายๆ คนก็คาดเดากันนะครับว่าน่าจะเป็นเดือนกันยายนนี้แหละ หรือไม่ก็เดือนตุลาหรอ แต่มันควรจะเป็นเดือนนี้ บางคนก็บอกว่าถ้าหากพ้นวันที่ ห้า เป็นต้นไป เตรียมตัวรอขยับไปเดือนต่อไปได้เลย ไม่น่าจะมาในเดือนนี้แน่นอน อีกคอมเมนต์ก็บอกว่ายังคงหวังว่าในเดือนกันยายนจะเป็นเดือนเดบิวต์ของ BABYMONSTER จริงๆ ฉันยังหวังได้อยู่ member เนี่ยก็ถูกพูดถึงเช่นเดียวกันนะครับ บางคนก็บอกว่ารอคอยการเดบิวต์ของอาฮยอนกับชิกิต้า บางคนก็ถามหาอาฮยอนว่าหายไปไหน และก็ยังมีที่บอกว่าโรรากับพาริตาเนี่ยเลิศมากๆสุดยอดจริงๆชอบเสียงของทั้งคู่นะครับและหลายๆคนเลยก็บอกว่ารุกะสวยด้วยเท่ด้วยและก็มีที่บอกว่าเสียงของอาฮยอนนั้นมีเสน่ห์ชมไปถึงเสียงของฮารัมกันด้วยนะครับว่าเป็นคนที่น่าจะเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวได้ง่ายๆเลยอาสาเองก็ถูกพูดถึงเช่นเดียวกันว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์เวลาอยู่บนเวทีนะครับคอมเมนต์ก็มากมายหลากหลายความคิดเห็นแต่หลายๆคนเนี่ยรอและคาดหวังว่าเดือนกันยายนนี้จะเป็นเดือนของ BABYMONSTER จริงๆหวังว่า วาย จี จะไม่ทำผิดคำพูดนะครับอันนี้ก็ต้องมารอดูกันว่า วาย จี เขาจะสนใจไหมจะปล่อยออกมาในเดือนกันยายนนี้จริงๆหรือเปล่านะครับรอดูกันได้หากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวเรารีบนำมาแชร์เลยคลิปนี้เราต้องขอตัวลาแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง